ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก หลังจากตัดสินใจได้แล้ว เย่เฉินก็โทรหาชินเอ้าเสียเป็นคนแรก เย่เฉินไม่ได้พบชินเอ้าเสียมานานแล้ว ครั้งสุดท้ายที่เขาพบเธอดูเหมือนว่าเธอจะมาส่งสมุนไพรแทนพ่อของเธอ เมื่อคิดว่าเขาเคยสัญญากับเธอว่าเขาจะใช้เวลาช่วยดูแลการฝึกฝนของเธอ แต่เขายุ่งเสียจนไม่อาจทำได้ เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะรู้สึกละอายใจเล็กน้อย เขาโทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์ของชินเอ้าเสีย สายถูกรับอย่างรวดเร็ว ชินเอ้าเสียถามด้วยความประหลาดใจ อาจารย์เย่ ทำไมคุณมีเวลาโทรหาฉันได้ เย่เฉินยิ้มพูดว่า ฉันโทรหาคุณ เพราะฉันต้องการบอกสิ่งดีๆแก่คุณ สิ่งดีๆคืออะไร ชินเอ้าเสียถามอย่างยินดี อาจารย์เย่ คุณจะมาที่บ้านของฉันเพื่อแนะนำการฝึกฝนให้ฉันใช่ไหม คุณเคยสัญญากับฉันเมื่อมานานแล้ว เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้ม นี่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ เมื่อไม่นานมานี้ ฉันได้เชิญปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้มาจัดชั้นเรียนฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ในจินหลิง เพื่อฝึกฝนอย่างเป็นระบบตั้งแต่เริ่มต้น นี่เป็นโอกาสที่หายาก หากคุณสนใจและมีเวลา คุณสามารถเข้าร่วมได้ จริงหรือ ชินเอาเสียถามอย่างตื่นเต้น อาจารย์เย่ ศิลปะการต่อสู้ไม่ใช่ความลับของตระกูลศิลปะการต่อสู้ และสำนักศิลปะการต่อสู้เหล่านั้นหรือ เอาเสีย มีโอกาสที่จะเรียนรู้พวกนี้จริงหรือ แน่นอน เย่เฉินกล่าว ไม่เพียงแต่มีโอกาสเรียนรู้เท่านั้น แต่ยังสามารถเรียนรู้ได้จนถึงวิธีฝึกจิตวิธีแห่งยุทธที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ฉันรู้จัก เยี่ยมมาก ชินเอาเสียตอบโดยไม่ลังเล อาจารย์เย่ เอาเสียเต็มใจ เต็มใจหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าจะเริ่มลงทะเบียนเมื่อใดและที่ไหน เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม นี่ไม่ใช่การรับสมัครจากภายนอก ไม่มีที่ให้คุณลงทะเบียน แต่ไม่ต้องกังวล หากคุณเต็มใจเข้าร่วมฉันจะจองให้คุณหนึ่งที่ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดฉันจะแจ้งสถานที่ให้คุณทราบ สถานที่แห่งนี้อยู่ในจินหลิง มันจะไม่ไกลจากบ้านคุณเกินไป ไม่มีปัญหา ชินเอาเสียตื่นเต้นมากเสียจนเธออยากจะกรีดร้องทางโทรศัพท์ หลังจากนั้นครู่หนึ่ง เมื่อเธอสงบลงจึงพูดว่า ใช่แล้วอาจารย์เย่ การอบรมครั้งนี้จะใช้เวลามากไหม ถ้านานฉันจะเตรียมพักการเรียนในเทอมหน้า ตอนนี้กลางเดือนสิงหาคม อีกไม่นานก็จะเปิดเทอม เย่เฉินคิดอยู่ครู่หนึ่งพูดว่า การฝึกขั้นแรกจะใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งปี ในช่วงครึ่งปีนี้คุณจะไม่ได้กลับบ้านทุกวันเหมือนตอนไปเรียนที่มหาวิทยาลัย อาจได้กลับตอนช่วงที่ปิดการฝึก ชินเอาเสียพูดด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แม้ว่าฉันจะเรียนที่จินหลิง แต่ฉันก็ไม่ได้กลับบ้านทุกวัน ส่วนใหญ่ฉันอาศัยอยู่ในหอพักของมหาวิทยาลัย โดยทั่วไปแล้วฉันจะกลับบ้านในวันหยุดสุดสัปดาห์เท่านั้น และถ้าพ่อแม่ของฉันมีงานยุ่งในวันหยุดสุดสัปดาห์ฉันจะไม่กลับบ้านเลย ดี เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม ให้สอบถามความเห็นของพ่อคุณด้วย หากเขาไม่คัดค้าน ให้ตกลงตามนี้ ชินเอาเสียโร่งออกมาในใจ ทำไมพ่อฉันต้องคัดค้าน นี่เป็นเรื่องจริง ถ้าพ่อฉันรู้ว่าเป็นการจัดการของคุณ เขาอาจจะต้องการให้ฉันไม่ต้องกลับบ้านเลยในชีวิตนี้ เย่เฉินไม่ได้ยินเสียงของชินเอาเสีย เพียงพูดด้วยรอยยิ้ม พ่อของคุณรักคุณมาก หากไม่พบกันถึงหกเดือนฉันเกรงว่าเขาจะไม่ยอมให้คุณไป ไม่มีทาง ชินเอาเสียพูดด้วยรอยยิ้ม พ่อของฉันต้องสนับสนุนเต็มหมื่นอย่างแน่นอน ดีมาก เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม ถ้าเช่นนั้นถือว่าเราตกลงกันแล้ว ฉันจะติดต่อกลับเพื่อแจ้งให้คุณทราบล่วงหน้า ตกลง อาจารย์เย่ ชินเอาเสียตอบตกลงอย่างรวดเร็ว จากนั้นถามว่า ใช่แล้วอาจารย์เย่ มีอะไรที่ฉันต้องเตรียมล่วงหน้าหรือไม่ เย่เฉินพูดว่า เสื้อผ้าอาหารของจำเป็นมีจัดเตรียมไว้ให้ทุกคน แต่ถ้ามีของใช้ส่วนตัวก็นำมาได้ สภาพที่พักที่นี่ไม่เลวเป็นห้องมาตรฐานโรงแรม ฉันจัดแบ่งที่พักชายหญิงไว้ให้ซึ่งค่อนข้างสะดวก ชินเอาเสียพูดด้วยรอยยิ้ม ถ้าเช่นนั้นฉันจะเก็บเฉพาะเสื้อผ้าส่วนตัวของฉัน ถูกต้อง เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม เมื่อถึงตอนนั้น ถ้าคุณต้องการอะไรสามารถบอกผู้รับผิดชอบที่นั่น พวกเขาจะจัดการให้คุณได้อย่างแน่นอน ได้ อาจารย์เย่ บทที่ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด หลังโทรคุยกับชินเอ้าเสีย เย่เฉินโทรหาอิโตะนานาโกะอีกครั้ง ในเวลานี้นานาโกะกำลังปักผ้าอยู่ที่บ้าน เธอรับโทรศัพท์จากเย่เฉินอย่างยินดี พูดอย่างมีความสุขว่า เย่เฉินคุง ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ เย่เฉินยิ้มพูดว่า ตอนนี้ฉันอยู่ระหว่างขับรถกลับเข้าเมือง ฉันมีบางเรื่องอยากบอกกับคุณ ตอนนี้คุณอยู่บ้านหรือเปล่า นานาโกะพูดด้วยใจที่เปี่ยมสุข อยู่ เย่เฉินคุงมาได้ตลอดเวลา ดี เย่เฉินพูด ฉันจะไปถึงที่นั่นอีกประมาณ ยี่สิบ นาที นานาโกะรีบวางงานปักในมือ พูดด้วยรอยยิ้ม ถ้าเช่นนั้นนานาโกะจะไปเตรียมตัวเดี๋ยวนี้ จะชงชาไว้ก่อน เมื่อเย่เฉินคุงมาถึงเราจะได้ดื่มชาด้วยกัน เย่เฉินรีบพูดว่า ไม่ต้องลำบาก ฉันแค่มีเรื่องบางอย่างอยากจะบอกคุณ ใช้เวลาไม่มากฉันก็ต้องไปแล้ว นานาโกะยิ้มพูดว่า ถ้าเช่นนั้นก็ดื่มชาสักถ้วยระหว่างที่พูดคุยกัน หลังจากนั้นนานาโกะไม่รอให้เย่เฉินแสดงความคิดเห็น พูดว่า เย่เฉินคุง ขับรถระมัดระวังด้วย ฉันจะไปรับคุณที่โรงจอดรถภายใน สิบห้า นาที เย่เฉินพูดว่า ฉันจะกดกริ่งที่โรงจอดรถใต้ดินเมื่อไปถึง คุณไม่ต้องลำบากลงมารอก็ได้ ทำอย่างนั้นได้อย่างไร นานาโกะพูดอย่างจริงจัง การต้อนรับเย่เฉินคุงไม่ใช่เรื่องลำบากสำหรับฉัน แม่ของฉันบอกฉันตั้งแต่ฉันยังเด็กว่า สิ่งที่มีความสุขที่สุดสำหรับผู้หญิง คือการรอต้อนรับผู้ชายที่เธอรักกลับบ้านทุกวัน หลังจากพูดจบ เธอรู้สึกว่าที่พูดไปมีบางอย่างผิดปกติ รีบพูดว่า สิ่งที่พูดไปดูเหมือนไม่เหมาะสม หวังว่าเย่เฉินคงจะไม่ถือโทษ ถือว่านี่คือความรักชอบของฉัน เป็นเรื่องง่ายที่จะทำ เมื่อเย่เฉินได้ยินสิ่งนี้ เขาไม่ได้พูดอะไรอีก แต่บอกว่า ลงมาในอีก ยี่สิบ นาที อย่าลงมารอนานเกินไป นานาโกยิ้มพูดว่า คุณไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องฉัน เย่เฉินคงใช้สมาธิกับการขับรถ ฉันจะจัดการเรื่องเวลาเอง หลังจากวางสาย นานาโกตั้งนาฬิกาจับเวลาไว้ สิบห้า นาที จากนั้นส่งข้อความเสียงถึงอิโตะทาเคฮิโกะที่อยู่ข้างนอก โอโตซัง อีกสักครู่เย่เฉินคุงจะมาเป็นแขกที่บ้าน ขอให้โอโตซังและทานากะซังรออยู่ข้างนอกสักพัก ค่อยกลับมาหลังจากเย่เฉินคุงจากไป หลังจากที่อิโตะทาเคฮิโกะมาที่จินหลิง ภาระทางจิตใจของเขาก็เบาบางกว่าตอนที่อยู่ญี่ปุ่น เขาจึงชวนทานากะโคอิจิไปออกกำลังกายด้วยกันบ่อยๆ วันนี้ทั้งสองไปที่ชานเมืองจินหลิงเพื่อเล่นกอล์ฟด้วยกัน อิโตเอมิน้องสาวของเขาก็ติดตามไปด้วย หลังจากส่งข้อความถึงพ่อของเธอ โดยไม่รอการตอบกลับ อิโตะนานาโกะก็เริ่มต้มน้ำเพื่อชงชา ระหว่างรอน้ำเดือด เธอเปลี่ยนชุดฟูริโซเดยูกะตะสไตล์ญี่ปุ่นที่เธอสวมใส่อยู่บ้าน เป็นชุดกระโปรงธรรมดา หันหน้าไปทางกระจกแต่งตัวแบบง่ายๆ เมื่อทุกอย่างพร้อม นาฬิกาจับเวลา สิบห้า นาทีก็ดังขึ้น เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปิดเสียงเตือน และรีบลงไปชั้นล่างเพื่อรอเย่เฉิน ในเวลานี้เองที่เธอคลิกที่ข้อความเสียงที่พ่อของเธอส่งมา ในข้อความอิโตะทาเคฮิโกะตั้งใจบ่นโดยเจตนา ฉันคิดว่าคุณเย่เฉินมาที่บ้าน คุณต้องการให้ฉันกลับไปเป็นเพื่อนคุณโดยเร็ว แต่ไม่คิดว่าคุณจะสั่งไม่ให้ฉันกลับไป ช่างเถอะ ฉันกับทานาก็ยังมีนัดตีกอล์ฟกันอีก สองสาม รอบ ถ้าคืนนี้คุณไม่อยากให้เรากลับบ้านก็บอกฉันล่วงหน้า คืนนี้เราจะได้จองห้องพักในโรงแรม